คูณ ยี่สิบ ไปแล้วครับทุกคน โอ้โห แล้วยังไงเนี่ยโอ้โห คูณไปเท่าไหร่วะเนี่ย สวัสดีครับ ผมเองนะครับ วันนี้เอาสูตรจาวิทที่เล่นได้ในจอเดียวที่อยู่แถบด้านบนนี้ มาเล่นกับเกมใหม่จากค่าย pg ที่รู้ว่าอัตราแจกดี เราเล่นกันที่ สี่สิบ ครับผม แล้วจังหวะนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วฮะ แล้วยังไง scatter ลงมาเลย อู้มาถึง สาม ตัวครับผม แล้วเข้า free spin แล้วฮะ ได้มาถึง สิบ free spin ครับ เห็นไหมฮะ จาวิทจัดให้เลยครับ แค่เปอร์เซ็นต์สูง เรารู้จังหวะกดด้วยโปรแกรมจาวิส แล้วสูตรนี้ครับ มันเล่นได้ในจอเดียวด้วยฮะ แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากได้สูตรจาวิทพิมพ์มาเลยครับ เก้าเก้า หรือส่งข้อความมานะ แล้วผมจะรีบตอบกลับให้เร็วที่สุดเลยครับ ส่วนฟีเจอร์เกมนี้นะครับบอกเลยว่าเด็ดมาก มันคูณให้สูงสุดถึง ห้าสิบ เลยครับทุกคน แล้วมาดูกันดีกว่าครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์สูงจาวิทจะจัด ห้าสิบ ให้เราหรือเปล่า เราจะได้เห็นคูณ ห้าสิบ กันหรือเปล่า มาลุ้นกันไปด้วยกันนะครับทุกคน แล้วจังหวะนี้เปอร์เซ็นต์ยังสูงอยู่ครับส้มมาแล้วครับ ห้าร้อยสามสิบ แล้วกุ้งลงมา โอ้โห แปดร้อย ฮะ ได้มาถึง พันสามร้อย แล้วดาวคูณอยู่ขวาล่างครับผมคูณ สิบ แล้วคูณ สิบ จังหวะนี้เป็นไงฮะ โอ้โห big win ขึ้นมาครับ แล้วได้เป็น super mega win ครับ หมื่นสามพันสามร้อย อย่างที่ผมบอกเลยไหมครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์สูงจาวิทก็จัดให้ครับสำหรับใครที่ไม่มีจาวิสนะครับ พิมพ์ เก้าเก้า มาเลยครับ ถ้าเราไม่รู้จังหวะกดเนี่ยมันเราก็เสียเปรียบคนอื่นเขานะฮะ แล้วจังหวะนี้มาอีกแล้วครับเปอร์เซ็นต์ยังสูงอยู่ แล้ว scatter มาถึง สอง ตัวครับ เป็น feature ฮะ ได้บวกเพิ่ม free spin ครับอีก ห้า ฮะ แสดงว่าเกมนี้ยิ่ง free spin นานยิ่งดีนะครับ แล้วมันได้ free spin นานขนาดเนี้ยผมว่าต้องได้เยอะแน่ๆครับ แล้วรอดูกันดีกว่าครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์จาวิสสูงขนาดนี้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แล้วกุ้งมารออยู่แล้วครับ แล้วคูณ ห้า อยู่ข้างล่าง แล้วดาวคูณ สิบ ลงมาอีกหูหกร้อยบวกเข้าไป แล้วพันสี่แล้วดาวคูณ ห้าลงมาอีกที โอ้โห คูณ ยี่สิบ ครับทุกคน แล้วรู้จังหวะกดแบบนี้จาวิทบอกให้ครับ จะไม่โกงได้ไงครับทุกคน แล้วยังแตกต่ออีกนะครับเนี่ย แล้ว scatter ลงมาอย่างนี้โอ้จะลงมาอีกทีหรือเปล่า จะได้ free spin อีกหรือเปล่า โอ้ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้คูณ ยี่สิบ ไปแล้วครับทุกคน โอ้โห แล้วยังไงเนี่ยโอ้โห คูณไปเท่าไหร่วะเนี่ย big win เป็น super mega win ครับ สามหมื่นสี่ร้อยโอ้โห แล้วยังได้ feature หมุนต่ออีกครับทุกคนโอ้โหเป็นไงฮะจาวิทจัดให้ ถ้าใครไม่มีจาวิทพิมพ์ เก้าเก้า มาเลยครับ ใช้เหอะ คือถ้าไม่เชื่อก็ลองดูสักทีอ่ะ คือไม่รู้จะบอกยังไงจริงๆครับทุกคน คือเรารู้จังหวะกดอ่ะ แล้วรู้เปอร์เซ็นต์ในเกมอะครับ รู้ว่าตาชนะ แค่นี้ก็โกงแล้วไม่รู้จะโกงยังไงแล้วครับทุกคน ใครที่สนใจจาวิทพิมพ์ เก้าเก้า มาตอนนี้เลยครับ หรือส่งข้อความมา ผมจะส่งทางเข้าที่ถูกต้องให้ แล้วทุกคนครับ จังหวะนี้คูณ ห้าสิบ มาให้เราเห็นแล้วฮะ แล้วยังไงฮะ เปอร์เซ็นต์จะขึ้นหรือเปล่า แล้วเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วครับ โอ้โห เปอร์เซ็นต์ขึ้นสูงแบบนี้ ผมบอกเลยว่าคูณ ห้าสิบ เข้าไป จาวิทจัดให้คูณ ห้าสิบ เข้าไป แล้วยังไงครับ จังหวะนี้ big win ขึ้นมา super mega win หมื่นสี่พันครับ อย่างที่เห็นนะ โอ้โห แล้วเปอร์เซ็นต์ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ อย่างนี้แปลว่าเงินออกจากเกมหมดคลังฮะ โอ้โหทุกคน แล้วเป็นไงครับ จาวิทเปอร์เซ็นต์สูง ได้เห็นฟีเจอร์สุดยอดของเกมนี้ฮะ โอ้คูณ ห้าสิบ ครับทุกคน แล้วสำหรับใครสนใจจาวิทนะครับ พิมพ์ เก้าเก้า ครับ หรือส่งข้อความ แล้วเงินรางวัลรวมออกมาแล้วครับ เงินรางวัลรวมจะไปเท่าไหร่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ฮะ โอ้